นะว่าหูฟังหูฟัง
เออ
หูฟังฉันน่ะ
อืม
หายหลายรอบมากเลยนะแบบ
เหรอทำไมทำหายล่ะ
คือหายฮะ AirPods อ่ะซื้อ AirPods ไปนี่ครึ่งแสนแล้วนะ
เออ เหรอไปทำหายที่ไหน
จริงแม่ง แม่งหายทุกวี่ทุกวันแม่งหายหมดอ่ะแบบคือผมเป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาตรวจของอ่ะจะไม่ค่อยตรวจ
อ่ะ อืม
แล้วพอไม่ตรวจเนี่ยไอเราก็มักง่ายไงแบบว่าใช้เสร็จตรงไหนบางทีใช้เสร็จอ่ะแล้วผมก็ไม่ใส่ไม่ไม่เก็บเข้า
ไม่
charging case เออผมก็เก็บเก็บเข้ากระเป๋าหรือหรือแบบว่าอาจจะลืมอะไรเงี้ยแต่แบบ
อ่ะ
เสียดายอ่ะคือแบบมันหายแบบครึ่งแสนอ่ะ
เราลองใช้อันใหญ่ๆ
มันหายไปสิบอันเลยโปรอีอีอันดีสุดอ่ะอีอันอี
อันนั้นที่มันถั่วงอก
เออที่เหมือนถั่วงอกอ่ะ
เออเออเออ
อันนั้นก็แปดพันเก้าพันแล้วนะจะหมื่นอยู่แล้วนะ
เหรอ โอ้
แต่คือพอมันหายไปอ่ะสมมติมันหายมันหายข้างหนึ่งเนี้ยหรือว่าแบบบางบางรอบหายแค่เคสอ่ะมันก็
อ่ะ ต้องซื้อใหม่
เออมันต้องซื้อใหม่ทั้งหมดเพราะว่าฟังข้างเดียวมันมันไม่ฟินไง
เราเคยคิดจะเก็บอันนึงไว้เผื่ออันต่อไปมัน
เฮ้ยเคยทำค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะ
เคยทำมันมีมันมีมันมีอันนึงอ่ะเป็น
ติดไหมคะอยากรู้ก่อนเล่าให้ฟังหน่อย
AirPods AirPods สามของผมมาแบบคือคือกล่องผมอ่ะยังอยู่แต่ว่าหูฟังข้างข้างขวาหายแล้วก็คือมันก็ไปหายท่าไหนก็ไม่รู้ว่าแบบรอบรอบต่อมาผมก็ทำหายมั้งแล้วแบบสรุปคือมันได้ผมได้หูฟังข้างซ้ายข้างขวาจากจาก
อ่ะ อืม อืม
AirPods อันใหม่อ่ะอีก AirPods อีกอันนึงอ่ะเอามาใส่อันนี้ปรากฏมันฟังได้แต่ว่ามันต้องเชื่อมแบบมันต้องเชื่อมสองอันมันต้องเชื่อมข้างซ้ายและเชื่อมข้างขวา
อ๋อเพราะว่ามันเป็นประเภทกัน
เก็ตป่ะ เราไม่มีนะเวลาแบบมันไม่ auto นะเวลาใส่แล้วแบบว่าเล่นเพลงเงี้ยมันไม่ตึงเราเล่นให้เลยนะต้องมานั่งกดข้างซ้ายก่อนแล้วข้างขวาแล้วเพิ่มเสียงมัน
เออ คือกลายเป็นเหมือนหูฟังของกลายเป็นหูฟังของปลอมไปอีกทีนี้เพราะว่าต้องเชื่อมสองที
แยกข้างด้วยนะ แยกข้างด้วยนะแบบว่า
เอามาเสียบอะโยกูทูเลดี้ทูแพ้วอย่างเงี้ยใส่หูอะอยู่ในหูเลยเพราะว่าเป็นหูฟังปลอมหรือเปล่า
เออแล้วล่าสุดผมเจ็บใจแต่ผมจะไม่ซื้อละไม่ต้องมีไม่ต้องซื้อให้ผมละผมจะผมจะไม่ใช้ละล่าสุดผมทำกล่องหายผม
อ่า
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เลย
อืม
แต่ว่าแบบคิดว่าจะไม่ซื้อแหละ
อืมก็คือกล่องหายแต่ว่าตัวหูฟังยังอยู่
หูฟังยังอยู่
มีเคสมีกล่องขายต่อไหม
เดี๋ยวนะกล่องใช่ดิกล่องหายเออกล่องหายกล่องหาย
กล่องหายมีแต่หูแต่ว่าชาร์จไม่ได้
หูยังอยู่ใช่
ขายต่อไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่แพงเดี๋ยวคุยข้างหลังกำลังร้อนเลยช่วงนี้
เออเลยไปซื้อเออซื้อมือสองก็น่าสนใจนะเพราะอยากได้แค่กล่องไง
เนาะ นี่ไงขายต่อไหม
ได้ได้เอาไหมล่ะหลังไม่หลังไม่
ได้เดี๋ยวคุยข้างหลัง ได้ได้ได้ ได้ก็แล้ว